สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ กลยุทธ์สำหรับการลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ หาจังหวะเข้าซื้อตามแนวรับ และรอปิดขายทำกำไรตามแนวต้าน มี Stop Loss หากต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญ ไม่แนะนำให้ใช้เลเวอเรจเกิน สาม เท่านะคะ นักลงทุนแนะนำให้ทำกำไรขาขึ้น โดยหาจังหวะทยอยเข้าซื้อตามแนวรับ ไม่แนะนำให้ถือสถานะในเวลานี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เหรียญ แนวต้านจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำปรับตัวร่วงอย่างรุนแรงเมื่อวานนี้ โดยเมื่อวานนี้ทองคำไทยปรับตัวลงในช่วงเช้าจากวันจันทร์กว่าบาทละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อบาททองคำ และมีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด สี่สิบสอง ครั้ง ซึ่งในช่วงบ่ายราคาจะมีการดีดกลับขึ้นมาได้ และมีการแกว่งตัวอย่างหนัก ราคาทองคำมีการปรับตัวลดลง